สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ เอ่อ ไม่ว่าท่านจะเป็นลัคนามังกรพฤษภ กัน หรือชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ก็สามารถที่จะดู ดวงเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อันนี้อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ ค่ะ มาเริ่มดูหน้าไพ่และการแปลการ พยากรณ์ไปพร้อมกับอาจารย์ได้เลยนะคะ ไพ่ตำแหน่งใบที่หนึ่งค่ะ เป็นไพ่ตัวตนขึ้นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงลักษณะความน้อยเนื้อต่ำใจของชาวธาตุดินอยู่หลายเรื่องนะคะ ประเด็นแรกนะ อาจารย์มองเรื่องของความรักก่อนเลยนะคะ เพราะว่า พบคู่รัก คนรักเป็นไพ่หกดาบนะคะ บางคนอาจจะไกลกันคิดถึงกันโหยหากันอยู่ น้อยใจว่าไม่ได้รับข่าวสารอ่านะคะ หรือเขาจะทอดทิ้งเราไปไหมอะไรอย่างนั้นอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่ The Hangman นะ เก้าเหรียญคือความ เอ่อ เขาเรียกว่าโดดเดี่ยวการรอคอยที่เรายัง ต่อให้จะ อืม อยู่แบบว่าห่างไกลกันแค่ไหนเหมือนเราก็ยังผูกใจรักเขายังรอเขาอยู่เสมอนะคะ อาจารย์มองว่า คนรักถ้าห่างไกลกันอยู่เหมือนไพ่ขึ้น หรือแม้กระทั่งความไม่เข้าใจกันอยู่ อยู่ใกล้กันแต่ใจห่างก็ได้ด้วยตอนนี้นะ ใกล้กันก็คือไพ่สิบเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่แฟมิลี่อยู่ แต่ใจห่างก็คือใจมีปัญหานั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดภาวะความน้อยใจค่ะ ห้าเหรียญกับเก้าเหรียญขึ้นมานะคะ แต่เร็วๆนี้ก็จะมีการแบบปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ อาจารย์มองเป็นไพ่ ความรักที่ดี แฟมิลี่ ที่อบอุ่นสิบเหรียญนะคะ เดี๋ยวความรักก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ เร็วๆนี้แหละค่ะ รับรองนะคะ อาจารย์ว่าก็คงจะไม่ได้เกินสิ้นเดือนกันยานี่แหละค่ะ ความรักความสัมพันธ์ ก็จะกลับมา เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาง้อ ชาวธาตุดินเองนั่นแหละค่ะนะคะ เพราะเขายังรักยังแบบเขาเรียกว่ายังเห็นคุณค่าอยู่นะ ที่อาจารย์มองเห็นนะ สิบเหรียญเนี่ย แปลว่าคุณค่าหนึ่งถ้วยด้วยนะคะ อาจจะมี เกณฑ์เข้าใจผิดอะไรกันบ้าง อ่า ประมาณนั้น แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงขั้นต้องเลิกกันนะคะ นี่คือสำหรับ ความรักคนที่มีคู่รัก ไม่ว่าจะสถานะ แบบว่ายังไม่ชัดเจนหรืออยู่ด้วยกันไปแล้วล่ะ คือเป็นคนมีคนรักนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย อาจารย์มองตำแหน่งคนโสดเป็นบุตตะเป็นหกเหรียญ อาจจะแปลในแง่ของ จะมีใครเก่าๆนะ คนเก่าอาจจะเป็นสมัยเรียนหนังสือสมัยทำงานเนี่ย นะ อยู่ๆก็เข้ามาในชีวิต หรือคนที่เลิกกันไปตั้งนานแล้วอยู่หวนกลับมา return นั่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่โสดอยู่ตอนนี้ ชาวธาตุดินนะมีเกณฑ์แบบนี้ หรือใครที่คุยกับต่างชาติอยู่นะ The Emperor Chariot อยู่ๆเขาหายไปตั้งนาน เราคิดว่าเฮ้ย คงไม่กลับมาแล้วมั้ง เออ ปักนี้กลับมานะคะ อ่า เพราะว่าหกเหรียญนั่นแหละ หกไม้เท้านั่นแหละ คือการ return นั่นเองนะคะ ในเรื่องของสัมพันธ์เก่าๆแล้วกลับมาคบกันใหม่ สำหรับคนโสดนะคะ คือคนโสดตอนนี้ไม่มีใคร แต่อดีตที่ผ่านมาก็อาจจะมีคนรักที่อาจารย์แปลไปนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจารย์มองช่วงต้น อ่า ปักของสักประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ยี่สิบ เนี่ยอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ หมุนเงินเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังหมุนไปได้นะ นะคะ หลังจากนั้น อ่า สิบเก้า ยี่สิบ ก็เริ่มจะดีขึ้นแหละ เพราะคุณยังมีไพ่หนึ่งเหรียญ หกเหรียญเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแก้ปัญหาได้ หรือเกณฑ์โชคลาภลอยเข้ามาก็ได้ด้วย อาจจะลาภลอยจากเลขทะเบียนรถก็ได้นะคะ เพราะไพ่รถขึ้นมาก็คือ อัศวินขี่ม้านี่แหละค่ะ ชาริออตกับหกไม้นี่แหละ เป็นเลขทะเบียนรถ เพราะอาจารย์เห็นเลขโชคลาภอยู่ ไพ่ หนึ่งเหรียญนั่นเอง อาจจะมีอ่าลาภฟุกๆก็ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ลาภจากการทำงานก็ได้นะ อย่าลืมว่าพบกับมะคุณขึ้นหนึ่งเหรียญนะคะ บางคนขายประกันเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ ขายประกันเกี่ยวข้องกับสุขภาพอะไรอยู่อย่างเงี้ย หลายเรื่องอะค่ะที่ทำงานอยู่เนี่ย ที่คุณรออยู่ว่าเฮ้ยงานชิ้นนี้โปรเจกต์นี้มันจะสำเร็จเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นไหม จะได้เงินได้ผลตอบแทนดีไหม รับรองค่ะ เพราะพบการเงินคุณก็ขึ้นเก้าเหรียญ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องได้เงินได้ทรัพย์มีรายได้ดีๆเข้ามา และช่วงหมุนเงินก็หมุนไปเหมือนที่อาจารย์บอกนะ ยี่สิบ เป็นต้นไปก็จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของการเงินนะคะ การงานก็ดี ใครที่ว่างงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานทำนะคะ อ่า ไปหางานเลยค่ะ คุณได้งานทำ อาจจะได้เดือนนี้แล้วไปเริ่มเดือนหน้าก็ได้นะคะ อ่า ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าพบกับมะขึ้นหนึ่งเหรียญ แปลว่าได้งานใหม่ๆ หรือใครไปสอบงานราชการทหารตำรวจ สอบเกี่ยวข้องกับ งาน ศาล นะคะ เกี่ยวข้องกับกฎหมายอย่างเงี้ย ก็ถือว่าจะได้งานแบบนั้นด้วยนะคะ งานข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ใครที่ไปสอบ หรือสอบผ่านมาแล้วก็ไปดูผลคะแนนได้ มีเกณฑ์แบบนั้นนะคะ หรือใครทำเรื่องเอกสารในเรื่องการกู้เงิน การขอ โอ ดี Bank อ่า นะคะ ทำเรื่อง เอ่อ เกี่ยวข้องกับเอกสารกับหน่วยงานราชการอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เรื่องนี้ก็จะผ่านนะคะ หรือใครมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องที่ยืดเยื้อ ก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะจากดวงที่ขึ้นนะคะ สำหรับชาวธาตุดินก็มองในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะใน ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่บ้างเนาะ สุภะเป็นหนึ่งถ้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน support อยู่ นะคะ พ่อแม่ก็ยังโอเคดี ครอบครัวก็โอเคดีนะคะ อาจารย์มองภาพรวมถือว่าดีส่วนตำแหน่งสุขภาพเนี่ยอยู่ไพ่สิบเหรียญ แต่ตำแหน่งตัวตนเป็นห้าเหรียญก็ต้องระวังเข่าขาไม่ดีคน คนสูงวัยนี้ยิ่งต้องระวังนะการเดินนะคะ อย่าแบบหมุนตัวเร็วหรืออาจจะมีขาแพงหกล้มได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ในในด้านสุขภาพอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ใหญ่มาก แปลว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นความสำเร็จที่ มุ่งมั่นมานะพยายามนะคะ สู้ๆนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเป้าหมายนะคะ ไพ่ Chariot แปลว่าการไฟการทะเยอทะยาน การฝ่าฟันอุปสรรค เพราะเป็นไพ่นักรบนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ และอีกอย่างบ้านนะคะ ชาวธาตุดินฮวงจุ้ยบ้าน อาจารย์มองถ้าบูชากษัตริย์นักรบไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตากหรือองค์พระนเรศวรเนี่ยจะดีมาก เสริมโชคลาภให้คุณได้แน่นอนนะคะ จากหน้าไพ่ ส่วนเลขโชคลาภในดวงนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภที่ขึ้นนะคะ ก็จะมี เลขห้า เลขเก้า เลขเจ็ดนะคะ ห้าเก้าเจ็ด เป็นเลขโชคลาภในดวง แต่ก็ขอเสริมจาก เลขโชคลาภไพ่เลขนำโชคองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ อาจารย์ขอไพ่เลขนำโชคให้กับชาวธาตุดินนะคะ เลขนำโชคให้ชาวธาตุดินก็ขอให้ทุกท่านปังๆกันจากเลขนำโชคองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ ขอห้าใบค่ะ ห้าใบนะคะ ได้เลขเจ็ด ได้เลขหนึ่ง ได้เลขหก ได้เลขเก้า ได้เลขสองนะคะ สำหรับชาวธาตุดินเลขนำโชคจากไพ่พระพิฆเนศนะคะ เจ็ดหนึ่งหกเก้าสองนะคะ ใครชอบเสี่ยงโชคก็ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งๆไว้หน่อยก็ได้นะคะ เผื่อมีกิน บางคนอาจจะฟุกถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ ก็ขอให้มีโชคลาภ ร่ำรวยกัน ทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอกำลังใจกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ